โอ้โอกำลังจะถามเลยว่า อ่า quest ทำอาหารทำยังไง
ก็ทำเบอร์เกอร์ไงทำเบอร์เกอร์
ทำเบอร์เกอร์ไงตามรูปเลย
แฮมเบอร์เกอร์
ขนมปังขนมปังล่างแล้วก็
จะบอกว่า จะบอกว่าแฮมเบอร์เกอร์แถมน้องไก่
สุดยอดมาก
<laughs>
เดี๋ยวเพิ่งก่อนนะขอทำก่อน
กินน้องไก่รอแล้วกันนะ
เออเขาเขารักในการทำอาหารจริงๆอ่ะขนาดตายแล้วเขายังทำ
มาสเตอร์เชฟขอเสนออาหารจานเด็ด
เขาเขาอยากเขาอยากเป็นอาหารจนเขากลายเป็นน้องไก่เลย เฮ้ยอย่า report อย่า report ผีเขา
แป๊บนึงขอทำอาหารก่อน
ผีกำลังกินอยู่เดี๋ยวพึ่ง
รู้ไหมรู้ไหมตรงเนี้ยผีโคตรเยอะเลย
อะไรอ่ะ
โคตรเยอะ
เดี๋ยว
ผีกำลังกินศพคุกกี้อยู่
คุกกี้คุกกี้ตายแล้วคุกกี้ยังไม่วายหาอะไรกินอีกเหรอ
จะบอกว่า
ผีโคตรเยอะตรงเนี้ยจะบอก
ผีตัวผีตัวอื่นๆคือมานั่งกินศพคุกกี้นั่นแหละ
ผีโคตรเยอะ ถ้าคุณทีเห็นนะบอกเลย
โอเคกดเลย
โอ้โหถ้าคุณทีเห็นนะจะบอกให้ผีแม่งตรงนั้นเก็บทั้ง map อะ
เอามาปัก
ไม่ทั้ง map เลยนี่หว่า
ผีตัวอื่นกินอ่ะ
เมืองทั้งแบบเลยอะโอ้โห
ผีทั้ง map อยู่ตรงนั้นหมดเลยอะ
คือคุกกี้อยากเป็นเชฟเหรอ
ผีมารอกินอาหาร
ว่าว่านะ กูไม่สงสัยสีชมพูกับสีม่วงอ่ะกูสงสัยพี่แพทแน่นอน
ทำไม
เพราะว่าเห็นไหมตอนแรกที่ไปแก้คอมมู ตอนแรกอยู่กับสีม่วง พอสีม่วงมาปุ๊บพี่แพทเดินออกมาแล้วพี่แพทไล่ไล่ผมเลยนะ
พี่ไม่ได้ไล่แก พี่แค่ปวดอึหาห้องน้ำไม่เจอ
ไม่ ปวดอึอะไรออกออกมาจากออกมาจากห้องห้องล้างรูปอ่ะ
ก็พี่หา quest ไม่เจอ หาห้องน้ำไม่เจอ ปวดอึอยู่
ไม่ได้ไม่ได้วะช่วงตันแล้วบ้างนะปั๊มจน
ผมไม่รู้ผมไม่รู้
กามคืนแล้วมั้ง
ไม่
ส้วม
ผีผีผี
impostor แบบ
ส้วม
impostor อยู่เงียบๆกันนะได้อะ
ผีตัวนี้อยากจะบอกว่าอย่าหลับหูหลับตาบุตร
ใช่
รับ เค เอฟ ซี เพิ่มไหมคะ
bye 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 bye
ไม่นะ
impostor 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 จะบอกว่า
พี่เอง
ถ้าฆ่าศพไหนบอกด้วยนะ ถ้าฆ่าศพไหนแล้วปักธูปให้ด้วย
อยากถาม impostor ว่ารับ เค เอฟ ซี ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผีตัวที่เหลือไปตาม
ห้องน้ำอยู่ไหน เป็นผีเราก็ยังมาเข้าห้องน้ำอยู่
ตามกินศพว่ะ
เป็นผีก็หิวแล้วเว้ย
ใช่
โอ้โห
คนหิวก็ทำได้ทุกอย่าง และนี่คือเบซีนะฮะ
ผีตัวนี้ขอร้องทุกคนนะคะ อย่ามาทำ quest ส้วมห้องที่สามผีกำลังอึอยู่
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวผีไปดู
ผีกระสือไงพี่แพทพี่แพทแกมผีผีกระสือไปแล้ว
กระสือเหลือแต่ไส้
ห้องน้ำคนละห้องนะ
ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลังตาม
ห้องนี้ผมเคยตาย
คนใหญ่
ตามล่า impostor
คนคนใหญ่จริง
เดี๋ยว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 
จะบอกว่าจะบอกว่าห้องห้องน้ำทุกห้องสี่ห้องเต็มไปด้วยผีแล้วเอ้ยกินศพกินศพกินศพผีกินศพ
แต่ผีตัวนี้กินแฮมเบอร์เกอร์
ก็อร่อยดีนะ ก็อร่อยดีนะ
ผีกินศพ
ก็ก็อร่อยดีนะบางทีอ่ะ
เดี๋ยวนะทำไม impostor ไม่ปักธูปให้ด้วย
ไม่ไม่ปักเราก็กินอยู่ดีอ่ะอืมอร่อยอร่อยอร่อย
เอาง่ายๆนะผีทุกตัวมาอยู่ที่ศพหมดแล้ว
ตรงไหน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 
เออหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำเลยอ่ะหน้าห้องน้ำเลยคือ
เออผมอยู่ห้องไฟ
คือเสียงเสียงของพลังงานมันคุ้มค่ามากเลยผมรู้แล้วใคร เสียงพลังงานนี่เยอะจริง
ๆอย่าว่าหลับตาโหวต
ผมยังงง
อะไรนะเมื่อกี้เมื่อกี้บอกอะไรได้อยู่ห้องไฟ
สีสีม่วงบอกคนทีเลย
อยู่ห้องไฟ
อยู่ห้องไฟอ๋อผมกำลังเต้นรูดสาวกับสีชมพูอยู่อะ
โอ้ผมไม่น่าเลยแล้วอย่างน้อยก็
บอกเลยว่า
โลอาโกโก้อยู่อะ
บอกเลยว่าฆาตกรคนนี้ไฮโซมาก ใจบุญด้วย
ไม่
นายไม่รอดแล้วเจ้า
สีชมพูเขาดูกล้องอยู่สีชมพูเขาดูกล้องอยู่เว้ยเขาเห็นเขาเห็นว่าสีม่วงฆ่าเว้ย
คือสีชมพูอ่ะพยายามบอกทุกคนทุกคนไม่เชื่อเขาเออ
สีคือ impostor สีม่วงคือมีพลังอาคมมากสามารถเรียกผี
มามามารีบเข้ามารีบเข้ามา
คือคือช็อต
เร็ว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 
จะตายคือจะพาคือแบบสีม่วงมาไปเออไปตรงห้องน้ำไปเข้าห้องน้ำไปไปแอบในห้องน้ำเอาฆ่ากูเฉยเลย
เริ่มนะเริ่มนะตาท้ายแล้วนะ
ตรงกลาง
ตาท้ายนะทุกคนไปจ้ะทำไมคุณฮาร์ดไดเขาเดินตามแพทอ่ะเจ็ดเก้าสี่แปดเจ็ดเก้าสี่แปดสี่แล้วก็อ้อมไกลเลยแฮะอยากแวะเข้าห้องน้ำก่อน
กูกำลังเก็บเอกสารอยู่มันจะรีบกดไปไหน
อะไรอ่ะ
พ่อต่อหน้าผมเลย
ที่ไหนอ่ะ
กำลัง
ห้องหน้า
ทำเลย
ซ้ายสุดเลยหัว
ตรงหน้าเลยเหรอ
ใช่ดูตรง
ห้อง
คุณซิโร่คุณคุณซิโร่เจอผมตรงกลางเหมือนเดิม
โอเคได้ได้สีแดงน่าสงสัยนะเนี่ยสีแดงน่าสงสัยนะ
แต่แต่แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้แพทแพทอยากถามว่ามีสองคนไปยืนออกันอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะ ไปดมอึแพทตาที่แล้วเหรอ
สีแดงเหรอสีแดงใช่ปะ
ผมผมผมขอ skip ไปก่อนผมผม
ไม่ไม่สีแดงอยู่หน้าห้องน้
ผมผมอุตส่าห์รับดาบมันแล้วเขาเขาวิ่งเร็วเกินอ่ะ
ผมเจอไม่เจอใครเลยอ่ะผมไม่เจอใคร
นายนายไปดมอึเราตาที่แล้วใช่ป่ะ เราอึทิ้งไว้อ่ะกลิ่นยังอยู่กลิ่นยังอยู่นายก็เลยไปดมอึเราใช่ไหม
ว่าจะโมกตาแล้วมั้งนะ
สีม่วงสีม่วงกด
สีม่วงเห็นจะเราเห็นจะเรา skip ไปเห็นจะเรา
อ้าวแล้วใครใครมาบอกชาโดวะ
อ๋อผมถึงผม
ซิโร่บอกชาโดวะ
ำกดเล่นๆกดเล่นๆกดเล่น
ผมอยู่ห้องไอ้ห้องไอ้
ปั่นเล่นๆนะเนี่ยอย่าไม่ฆ่า
ไม่กดเล่น
ห้องขัดเพชรเหรอ
กดกดตรงชื่อเฉย
แล้วคือทุกคนก็เชื่อที่เขาปั่นอะเนาะ เชื่อที่เขาปั่นเออ
โดนเล่นแล้ว
วันในที่สุดก็ได้ทำอาหารสักทีแต่กลายเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นเหมือนคุกกี้อะ
เชฟอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเป็นเชฟแล้วเหรอ
แล้วก็ตายคา
เป็น
วันนี้ก็ทำอะไรครับเชฟตอนตอนนี้นะครับไม่ไม่สัมภาษณ์นะครับ อยู่ที่กับผมเองไงฮาร์ดริเวอร์นะฮะตอนตอนนี้กำลังทำอะไรครับเชฟโหตอนนี้ครับทำทำเบอร์เกอร์ครับโอ้โหเป็นเบอร์เกอร์ที่น่ารับประทานมากเลยครับผม
สนใจรับน้องใหม่เพิ่มไหม
โอ้โหตอนนี้ครับปรุงแต่งเพิ่มอื้อหือเพิ่มความร้อนแรง
ทำผิดด้วย
ยืนยืนนิ่งๆนะยืนตรงนั้นเลยเฉยๆเลยโอเค
โอ้โหปรุงแต่งได้แบบสุดยอดมากครับ
อะไรมั่งวะเนี่ยลืม
อือตอนนี้ครับมีการดูโพยครับตอนนี้ ตอนนี้มีเขามีการดูโพยครับตอนนี้ครับเปลี่ยนเชฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วระวังอย่าคว้ามีดนะฮะอย่าอย่าคว้ามีดไปแทงกันนะฮะใจใจเย็นๆกันก่อนนะฮะอย่าอย่าเพิ่งเอามีดไปแทงกันนะฮะ
คือแพทไม่มี quest
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ได้สัมภาษณ์
แพทแค่อยากไปยืนเฉย
นะครับตอนนี้เราจะมาสัมภาษณ์คุณเพชรแพตตี้นะฮะ
ๆห้องน้ำปลอดภัยที่สุดแพทคิดว่านะโอ้โห ไม่ปลอดภัยแล้ว คนเต็มเลย เขาจะมาเปิดห้องน้ำเราอะห้องน้ำอยู่
ขี้นี่สบายไหมครับ
สดชื่นไหมครับ
สดชื่นไหมครับ เอ่อยิ่งกว่ายาดมตาไปเซียนไหมครับ
โอ้หยุดสัมภาษณ์เถอะ
ชื่นใจ
เอ่อว่าไปเป็นไงบ้างครับ
โอ้กินสดชื่นดีครับ
พวกนายไม่ไปทำอย่างอื่นกันบ้างหรอ คนมาอึก็มานั่งดมอึอยู่หน้าห้องน้ำอยู่ได้
ไม่รู้อ๋อฟินเลย
บ้านใครตุ๊กแกหรอนะ
เฮ้ย สีแดงมาแอบดูแพทเข้าห้องน้
สีฟ้าทนไม่ไหว
โอเค quest ผมเสร็จหมดแล้วนะ
quest ผมเสร็จหมดแล้ว ผมกำลังขี้อยู่
ไม่รู้คือห้องน้ำเนี่ยมีมีเยอะมาก ไม่รู้ว่ากี่คน
มีเยอะ มีสีเขียว สีแดง สีขาว สีฟ้า สีน้ำเงิน สีเหลือง
เอาง่ายๆนะตัดตัดกลัวไปเลยคนหนึ่งก็ไม่ได้อยู่อะ <laughs> ดูแอดมินที่แม่งห้องน้ำนี่แบบ โอ้โห ทั้ง map อะ
กำลังกำลังขี้เลยอะ
หรือว่าไอ้คนที่อยู่ห้องน้ำจะเป็น impostor
วายุเมื่อกี้ทำไม
มันต้องมีสักคนหนึ่งอะห้องน้ำอะ
ไม่ดัง
เขาบอกเขาบอกสีแดงบอก
มันต้องมีสักคนหนึ่ง
เขาบอกเป็นเขาเอง สีแดงบอกเป็นเขาเอง
ใช่สีแดง
โรเทสโรเทสโรเทส
สีแดงค่อนข้างสีชมพู
โรเทส
สีแดงนาคีสนุกไหม
test test test
เมื่อกี้จะบอกว่า
ำจริงเหรอ สีแดงเป็นคนฆ่าจริงเหรอ
เมื่อกี้อยู่ก็ด้วยกันเงินหกสีมีสองสีเท่านั้นที่ไม่ได้
นอกนอกจากนายจะเป็นโรคจิต
สีม่ว งกับสีด
แอบแอบสูดดมกลิ่นอึคนอื่นแล้วนายยังเป็นฆาตกรอีกเหรอ
ไม่รู้ไม่รู้เขาไปกันแหละ
เอาแย่แล้ว
ำเหลือสอง
อ่า
เอาแย่
ผมจะบอกว่าสีม่วงกับสีดำไปอยู่ด้วยกัน แล้วผมก็แยกตัวไปทำงานคนเดียว
ใช่แต่ที่รู้เมื่อกี้อยู่กันหกคนเนี่ยตรงห้องน้ำอะคือสีแดง
เมื่อกี้กำลังเล่น
เขียว ฟ้าขาวน้ำเงินเหลือง
แต่มันไม่เกิดศพไงประเด็นล่ะ
ฮ่า
สันนิ
คือหมดสีแดง
ก็ก็มีคนบอกว่าสีแดงอ่ะไม่รู้อ่ะ
แต่เมื่อกี้พี่ skip นะ
ก็สีแดงชอบอยู่นะห้องน้ำอ่ะ
คนเลยนะจะปวดทำ
สีแดงกำลังขี้เลยอ่ะ
ไปจบ
ก็อยู่กันหกคนอ่ะ
ไม่มันมันอยู่กันหกคนก็จริงไงแต่ว่ามันไม่มันไม่มีศพนะเว็บนั้นอ่ะไม่มีศพเลย
สีแดงตายแบบไม่มีเหตุผลโหทิ้งเลย sorry
ตายแบบไร้ค่าอยู่ดี
ตอนนี้วิ่งเล่นอย่างยังไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะตอนนี้ไม่มีท้าจะทำ
ใช่
ท้าจะเสร็จแล้ว
เดี๋ยว ฆาตกรฆ่า
คือเหลือเหลือรอฆาตกรฆ่าตายอีก
เออใช่ตอนนี้รอความตายของฆาตกรอยู่นะ
ใช่เพราะเพราะเฟสเสร็จหมดแล้ว
ใช่เหงาข่าวผมทีผมอยากไปกินศพกับเขาบ้างยังไม่เคยกินศพกับเขาเลย
คุกกี้ คุกกี้ออกไป คุกกี้ออกไปพี่จะอือเออนายไปเข้าห้องข้างๆนายต้องไปเข้าห้องข้างๆนะคุกกี้นี่ห้องนี้ว่างไปเข้าห้องนี้เร็ว
โคตรมัน
ให้คนไปขุด
ข้างกัน
เอาหัวใหญ่ๆนะจะได้โคตรมัน
เออเข้าห้องข้าง
อีกแล้วเลยไม่เสร็จ
ท้าก็ยังไม่เสร็จ
ใครทำไม่เสร็จ
ๆทุกคนสีเหลืองเปิดประตูมาดูแพทอือ
What
แล้วเลย
คุกกี้ด้วยคุกกี้เปิดประตูมาดูแพทอือ
What the fuck
น้องพิมตายเหรอจริงเหรอตายตรงไหน
จะ
เอ้าไม่เห็นตายเลย
อยู่ในห้องน้ำกันหมดเลย
ใช่
ใครจะมาดู ใครจะมาดูวะ เฮ้ย โอ้โหจะ
นี่ไงเปิดประตูมาดูกันใหญ่เลย
ตอนนี้มีสองสีใช่ไหมที่อยู่กับเราสีดำกับสีอะไร
quest แพทเสร็จแล้วอ่ะแพทไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
นางกี้
เล่นประตูอยู่
เล่นเป็นดนตรี
ถ้างั้นก็
ตุ้มตุ้มตุ้ม
ไม่มีอะไรทำละ
อ๋อโล่งแล้วโล่งตูดแล้ว
หายทุกข์แล้วใช่ไหม
ตู้ผมเปิดประตูเพลงนั่นแหละ ตุ้มตุ้มตุ้ม
ไม่มีอะไรทำละพักก็ทำเสร็จแล้ว
พี่แพททำอะไรพี่แพทอยากปั๊มส้วมเหรอ
พี่
อันนี้มีใครทำ quest เสร็จหมดหรือยัง
พี่ พี่ทำ quest เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จหมดทุกคนหรือยัง หมดทุกคนหรือยัง
เสร็จหมดแล้ว
แล้วเนี่ย
สังคม
ไม่โดนฆ่าแล้วตอนนี้
โอเค งั้นไปโหวต
อ่าไปกับคุณดีกว่า
ไปกดโหวต
คุกกี้เป็นใช่ไหม
กดโหวต
คุกกี้
ว่าพี่แพทเป็นแน่ๆเลยพี่แพทเข้าขี้เยอะเกินไป
เฮ้ยจริงเหรองั้นพี่โหวตตัวเองด้วยเอา
กดโหวตเลย
มีสองสีที่
ใครยังไม่ได้
โหวตเลย
เฟซเหลือเยอะจังเลย
โหวตเลย
อีกคนนึงอ่ะใช่อีกคนนึงยังทำ quest ไม่เสร็จเลย
เออสีม่วงอ่ะ
จะบอกว่าสีดำยังไม่ทำสัก quest เลยครับ
โหวตเราเลย
ยังไม่ทำสัก quest
นี่ไง
ก็บอกว่าให้โหวตเรา
จะบอกว่ายังไม่ได้ทำสัก quest เลยอ่ะไม่ทำเราเกลียดเรา
เพราะนายมัวแต่ดมอึยังไงล่ะ
ไม่ไม่ได้อยู่ด้วย
ชาติ
อยู่คนเดียว
ชาตินี้จะมาเราเรามาทำอาหารดีกว่าครับเออคุณชาคิดครับวันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรครับคุณแบงค์ครับ กระทะร้อนแล้วฮะจังหวะนี้
เออ
เชฟเชฟกระทะร้อนแทนกระทะเหล็กใช่ปะ
ไปหยิบมีดมาสิ
เอาเอาเอาน้องไก่ด้วยไหม
นี่เหรอ
ไปหยิบมีดมาสิ
เอาน้องไก่ไหมเอาน้องไก่
อยากได้น่องไก่ด้วยคุกกี้คุกกี้เอาน่องไก่ให้หน่อย
เดี๋ยว
เอามีดมาหาชาโดเอามีดมาหาชาโดสิ
จัดให้ หาไปใครอ่ะ
อ๋ออันนี้ไอ้ดูลูกค้าลูกค้าอ๋อ
ไก่ตุ๋นอยู่ไหน
เอามีดมาหาชาโด
อ่ะอ่ะอยากมีใครอยากได้น้องไก่ไหมคะ
เฮ้ยแมว
เออกำลังล้างมือแป๊บนะฮะ
สีเหลืองสีเหลืองน้องไก่สีเหลืองสีเหลืองอยากเป็นน้องไก่อ่ะ
โอเค พร้อมไหม
โอเคก็
พร้อมพร้อมพร้อม
เราเราเรากำลังรอกระทะร้อนนะฮะ
เราจะดูคนเชือดไก่นะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งผมผมขอไปดูด้วยผมขอไปดูด้วย
เอาแล้ว
ไหนห้องห้องเชฟเหรอห้องเชฟเหรอ
ไม่หมดเลยจบง่าย
เดินมา
ห้องเชฟเหรอ
เออเออ
มาแล้ว
เรามาแล้วเรามาแล้วเราเราอยากได้เนื้อไก่อยากได้เนื้อไก่
ไก่ขอไก่หน่อย
เอาเลย
ทุกคนมารวมตัวกันหมดแล้ว
เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
จังหวะนี้
สาม
สามสอง
เย้
ให้เอาไก่ไปทิ้งให้เอาไก่ไปทิ้งฮัลโหล
โอ้ไก่
โอ้ไก่
ไม่มีไก่เราทำอาหารไม่ได้
จะเอาน่องไก่
จะบ้าเหรอ
เราทำอาหารไม่ได้ ไก่ต้องอยู่บนโต๊ะดิไก่วางกับพื้นไม่ได้นะไม่
โอ้ใครสกิปเนี่ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีกวัตถุดิบไม่พอเชฟเชฟอยากได้วัตถุดิบอีก
อยากอยากได้สีเขียวครับ
อยากได้วัตถุดิบอีกเชฟขอวัตถุดิบ
อยากได้ไก่ตัวสีเขียวอยากได้ไก่ตัวสีเขียวครับ
เพิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากไก่อยากได้ไก่
อยากได้ไก่ตัวสีม่วงอยากได้ไก่ตัวสีม่วง
เอ้ยอยากได้ไก่ตัวสีเขียวสีเขียว
เอาเขียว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 
เขียวก่อน
เขียวก่อน
ค่อยทีละสี
เอาเขียวเขียวอ่อนก่อนเขียวอ่อนก่อน
เขียวอ่อนเขียวอ่อน
โอเคเชฟพร้อมนะ
รบรบกวนรบกวนเชฟไปยืนตรงนี้
ต้องอยู่ตรงกระทะต้องอยู่ตรงกระทะครับเชฟ
ไหนยืนตรงไหนต้องยืนตรงไหนยืนตรงเขียงเหรอยืนตรงเขียงเหรอโอเคโอเคโอเค
เขียงเขียงเออเขียง
พร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมพร้อมพร้อม
เตรียมสับไก่นะ
โอเคครับเชฟเชฟได้ครับเชฟ
เตรียมสับไก่นะ
โอเคเริ่มมานะ
เออคุณคุณชาโดคุณชาโดอยากเป็นน้องไก่เพิ่มเหรอครับ
จะเชือดแล้วนะ
เชื่อแล้ว
พร้อม
เชือดไก่
สามอ้าว
โอ้โห
ต่อต่อ
ไก่ครับ
ต่อ
กินครับกินครับกินครับ
โอ้ยน้องไก่ผิดคิวอ่ะน้องไก่ผิดคิว
กินกิน
เอ้ยผ่านกันเลย
เออกิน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 
ไม่ต้องทอดไม่ต้องทอดไม่ต้องทอด
กิน เออกิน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 
เฮ้ยต่อต่อไปขอสีม่วงต่อไปขอสีม่วงขอสีม่วงขอสีม่วง
เอาไปนึ่ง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 
เอาไปนึ่งเหรอเอาไปนึ่งเอาไปเอาเอาไปอบเอาไปอบเอาไปอบ
อะไร
เชฟเชฟเชฟเอาไปนึ่งเชฟ
เอาไปใส่กระทะเอาไปใส่กระทะ
เชฟเชฟ
แบกแบกตกแบกตกใส่กระทะแบกตก
ไม่ไม่
แบกตกใส่กระทะเร็ว
เชฟขออีกน่อง
เชฟขอสีม่วงขอสีม่วงขอสีม่วง
ขอขอขออีกน่องขอสีม่วง
เชฟขอสีเขียวอ่อนก่อน
โอเค
เขียวอ่อนก่อนเขียวอ่อนก่อนเขียวอ่อนก่อน
เอาเขียวอ่อนใช่ไหม
ใช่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 เราเราอยากอยู่ตรงกระทะ
เออ
เออใช่ใช่ใช่
ไปยาก
โอ้โอเค ต่อไปเราเหลือสองคนครับเชฟเชฟออกมาเชฟออกมา
เอาสีม่วงก่อนเอาสีม่วงก่อน
สีม่วงสีม่วงสีม่วง
รอคุณเอาตั้งยี่สิบวิอ่ะ
ยังไงสีม่วงอยู่ในกระทะไงลงไปอยู่ในกระทะ
ไม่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 
งั้นเราไปรับลม
ที่ลงกระทะพอดีเลยอ่ะเออ
ไปไป
นายนายต้องมายืนตรงกระทะนายต้องมายืนตรงกระทะเราจะได้สุกพร้อมๆกัน
พร้อมพร้อมแล้วบอกนะให้รับลมรอก่อน
ไม่ต้องไปต้องไปยืนตรงหม้อสิ
เสียวเสียวเสียว
เดี๋ยวนะทำไมทำไมกูกูนึกถึงไททานิกวะ
ไหน
ไปแล้ว
อะไรอะไรนายไปยืนทำไททานิกกันหรอ
ไม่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 อย่าอย่ามาใกล้ผมอย่ามาใกล้ผม
Every night in my dream
ไปไป วัตถุดิบวัตถุดิบ
see you
เอาเดียว
วัตถุดิบจะลงแล้วนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอายังเอายังเอายังพร้อมพร้อม
เอาเลยใช่ไหม
เอาเลยเอาเลย
เออจะได้สุกพร้อมกัน
เออ
แหละเออ
ไก่ไม่สะอาดไก่ไม่สะอาด
ไก่ไม่สะอาด
เอาไปโอ้แย่แย่ไก่ไม่สะอาดว่ะ
bye bye นะเชฟ เชฟทำไก่ไม่สะอาดไงเชฟแล้วโดนโหวตเออ
โคตรปั่นเลย
เชฟชั่ว
bye bye
วันนี้อิ่มแล้ว
เย้
แน่นอน
ไปแล้วผมไม่
แล้วเราก็ปลอดภัยจากเชฟโรคจิตนะคะ